สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานประจำวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเฮามาเบิ่งกันเลยว่ามื้อนี้ฝนฟ้าภาคอีสานจะเป็นจังใดก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้เด้อขอบคุณหลายๆไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับลักษณะอากาศของภาคอีสานมื้อนี้ สิบสาม สิงหาคม หกเจ็ด ร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ลักษณะเช่นนี้กะสิส่งผลให้ภาคอีสานของเฮาจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง และมีฝนตกหนักแห้งบางแห่งบางพื้นที่ค่ะได้แก่หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร และก็อำนาจเจริญ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส เฮามาอัปเดตในส่วนของเรดาร์ฝนล่าสุดกันเลยจ้า เรดาร์ฝนล่าสุดตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอเมืองสกลนคร อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ และก็สปป.ลาวจ้า คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ